หอมหอม หอมกลิ่นนกเลยครับ ได้เวลากินเด้อครับบัดมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินปิ้งนกนำกันเด้อ อยู่ข้างหน้านี่มีสระน้ำนะครับ มาจอบนกลงกินน้ำช่วงเที่ยงครับ นี่นะครับแต่เก่านกมันจะมาจอบกินปลาหน่อยนะครับเนาะ เรียบร้อยครับ ไว้บัน อยู่ต้น ไปเก็บมาเดี๋ยวผมพาไปเก็บ นี่ครับยิ่งอยู่40 กว่าเมตร ไปครับ นี่เลยครับอยู่บนนี่แหละอยู่ช่วงกลางๆมาแต่เช้าๆครับ จนค่ำแล้วเราก็สิ มาผ่อนกได้ยิงนกนะครับ นกเขาใหญ่ ตกฟัง
แบกปืนอยู่ทางหลัง
นั่นดี สวัสดีครับยามมื้อเช้าเด้อครับบัด มาดังไฟปิ้งนกเลยครับแต่เมื่อวาน มันค่ำกันเลยบ่พากันเฮ็ดนะครับ ตอนนี้มาปิ้งกินข้าวเช้านะครับอยู่หน้า ตอนนี้ได้ แนวออยไฟแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวให้น้องพรเป็นคนดัง จุดข้างล่างนี่คือจุดใส่ปองมันนะครับ มันก็สิติดใบไผ่ ติดบ่
เดี๋ยว หาปองบ่เห็น บ่เห็น
นี่ขีดเส้นปองทั้งหน้านี่ นั่นเลยเห็นบ่ติดแล้วเอาขีดที่อีก ขีดสีหน่อย ฝนตกนะครับเมื่อคืนมันละ ยากจักหน่อย แนวอ้อยดีๆมีอยู่แต่บ่ได้เก็บเข้าห่มเนาะครับเนาะนะ เห็นบ่ครับนะ จะไม่ได้เล้าเอาใหม่
ว่าฝนสิตก
บ่ฮู้ว่าฝนสิตกนะครับ อันนี้เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะครับนี่เอามาเฮ็ดเป็นเตา ใส่เข้าไปเลย เก็บเสร็จเลย เดี๋ยวจะได้ ปิ้งนกตัวเดียวกับปิ้งครับ
แต่ว่าต้มกาแฟก่อน
จะต้มกาแฟก่อน
ขอต้มให้กินกาแฟก่อน
บรรยากาศเมื่อคืนฝนตก2 รอบนะครับอยู่บ้านผม
มื้อนี้คือสิบ่ฮ้อน
วันนี้น่าจะอากาศบ่ฮ้อนดอก นี่ครับถัง เตานะครับเฮ็ดจาก ถังแก๊สปิกนิกนะครับ ขึ้นเตาแล้วเด้อครับพี่น้องครับปิ้งนกเขาใหญ่นะครับ1 ตัวครับเลี้ยวเขาครับ พ่อนกินไปแห้งเช้านี่ ผมกินนก พ่อนเพิ่นบอกกินนกนะพ่อน ก็เลยเขาเช้านี้ก็เลยเป็น นกเป็นของผมนะครับ นี่ นกกำลังฮ้องรอบอยู่น้ำมันนี่เพราะว่า อยู่หน้าผมมีนี่ครับ มีนกเขาหลายนะครับมีแต่นกเขาใหญ่พอไปต่อมา นกมันก็เลยป่นเปลี่ยนอยู่แถวนี้หลายครับ มาเด้อพี่น้องมากิน ปิ้งนกนำกันครับ สุกแล้วครับ
อัน
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่กี้เฮาไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้แม่นบ่พ่อ แต่ว่ามันแฮ่งว่าอันนี้ก็เลยบ่ทันไปติ
หอมหอม หอมกลิ่นนกเลยครับ ได้เวลากินเด้อครับบัดมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินปิ้งนกนำกันเด้อ กินข้าวเด้อครับบัดพี่น้อง แต่ก่อนกินเดี๋ยวผมแบ่งให้ เอาไปให้พ่อใหญ่พุทธาเพิ่นกินก่อน บ่กินหลายดอกผม เอิกให้เพิ่น เอาให้พ่อใหญ่พุทธาเพิ่นกินก่อน เดี๋ยวสิกลับมากิน กินข้าวเด้อพ่อใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย มาป่าเนาะครับเนาะ ธรรมดาแล้วเราก็ต้องจังซี่ มาเด้อครับบ้านกินในบ้านเอาไปให้พ่อใหญ่แล้วโอ้ ย่างไปยังบ่ฮอดตู้เพิ่นอยู่ขนคิงลูกวาบวาบขึ้นตั้งแต่ไล่จนฮอดหัวครับ <laughs> เอาไปให้เพิ่นคงหน้าผมอยู่ติดดอนเนาะตู้พ่อใหญ่ผู้ตาก็อยู่ข้าง แบบหอม อันเด้อพี่น้องเอ้ย มันมีของพ่อนกิน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง ไปยิงตะมื้อวานเนี่ย ได้ยามค่ำๆก็เลย เขาก็มาปิ้งกินข้าวเช้ามื้อนี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ชมคลิป ผู้ใดบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนำเด้อครับสวัสดีครับ